จะขออนุญาตเล่าในมุมของเนาะ
ได้ครับ
ต้องบอกว่าครั้งแรกที่รู้จักแบรนด์ La Roche-Posay คือตอนที่มาเรียนผิวหนังนะก่อนหน้านี้ไม่เคยรู้จัก
อือฮึ
แล้วตอนที่รู้จักครั้งแรกก็รู้สึกว่าแบรนด์บ้าอะไรอะชื่อยาวแล้วก็อ่านออกเสียงยากด้วย
<chuckles> อะฮะ
แล้วก็มารู้ทีหลังเนี่ยค่ะเหมือนการเซอร์ไพรส์ว่าเออเป็นชื่อเมืองน้ำแร่ที่เนี่ยค่ะมันสามารถช่วยรักษาโรคผิวหนังได้
อืม
แล้วก็ Thermal Center ที่ทุกคนกล่าวมาค่ะ
อืม
มันถูกก่อตั้งตั้งแต่ปี 1905 แล้วก็ให้คนที่มีปัญหาเรื่องของผิวพรรณไม่ว่าจะเป็นโรคสะเก็ดเงินผื่นผิวหนังอักเสบหรือว่าเอ็กซีมาแผลเป็นนูนที่มันแบบติดรั้งหรือว่าอย่างเงี้ยค่ะหนังแข็งที่เขาทุกข์ทรมานจากการที่กำเงินไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะไปทำการรักษา แล้วก็ทำให้ดีขึ้นได้มีงานวิจัยเยอะแยะมากมายและที่สำคัญไปกว่านั้นนะรัฐบาลฝรั่งเศสให้การสนับสนุนคือแบบ
อืม
โอเคต่อไปนี้ฉันจะตั้งใจใช้น้ำแร่ La Roche-Posay หลายคนเคยสงสัยไหมเคยได้ยินไหมว่าเวลาที่เราไปเมืองน้ำแร่แบบนี้เราก็เปิดน้ำก๊อกมันก็คือน้ำแร่จากเมืองนั้นละแต่ความจริงมันไม่ใช่
อืม
เขาจะมีเหมือนเราจะต้องไปบ่อน้ำพุร้อนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ในเมืองนั้นก็จริงแต่มันจะมีแหล่งอยู่ตรงนี้
อืม
แล้วคิดดูเขาสูบน้ำขึ้นมาเพื่อทำ La Roche-Posay Product ขายทั่วโลกมันจะหมดไหม
อืม อืม
อันนี้ก็เป็นคำถามหนึ่งแต่ว่าจริงๆแล้วเขาอะจะคำนวณทุกปีว่าฝนตกลงมาเท่าไหร่แล้วถึงจะสูบน้ำได้แค่นั้นเพื่อไม่ให้น้ำในแหล่งของเขาหมดไป
คำนวณพื้นที่ใต้กราฟแล้ว
ใช่ คือนอกจากจะแบบว่าเอาไปใช้ประโยชน์นะแต่ก็อนุรักษ์แหล่งด้วยเพราะว่าทุกคนก็ได้ใช้ได้แต่ว่าด้วย
เยี่ยม
Thermal Center เนี้ยมันทำให้ทุกคนไม่ต้องไปขุดน้ำเอง
อืม
เขาจะมีน้ำแร่เนาะมีน้ำแร่ให้เราไปตวงคนที่อยู่แถวนั้นเนาะเอาขวดเอาเทียบไปใส่ที่จะ